วิ่งเต็มอยู่ครับ แสดงว่านอนแถวนี้ไก่พุงเนี่ย ตัวกำลังหนุ่มๆสาวๆครับ ไก่ป่า ไก่ป่าจริงครับวิ่งบิน เต็มหมดครับ แสดงว่านอนอยู่แถวนี้ ไปไหนล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นพุงใหญ่ๆพุงนี่ลาย นอน วิ่งอยู่ข้างป่า นะครับตัวผู้ตัวนั้นก็ ตัวผู้ตัวนั้นก็ใช่ละ นะ ซูมไม่ดูครับ ไก่ยามเช้า โชว์ตัวอยู่ข้างหน้าไปเลี้ยนแล้วมัน เลี้ยนไฟเลี้ยนแบบนี้ เลี้ยนไป ตัวผู้ไปเดี๋ยวเนี่ยไก่ก็ขึ้นงอนแบบ เดี๋ยวเดี๋ยว มุมนี้จะเห็นครับอีกภูมิโอ้ สุดนี่ก็ลายอยู่ครับ โอ้สุดนี่ลายสุดนี่ลาย บินไปละ โอ้โหสุดนี่ลายลายลาย แสดงว่านอนอยู่ป่านี่ครับ เห็นสองเศร้าแล้วครับ นี่เศร้าที่สอง นอนอยู่ป่านี่ ใช่ละขึ้นจับกิ่งปาล์มไปใช่ไหมล่ะ